เราจะไม่หิวเหรียญแต่มันขาดเหรียญหนึ่งอะดิ มันขาดเหรียญหนึ่งอะดิทุกคน อุ้ย เอา เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม Identity Fight แต่ไม่ใช่ในรูปแบบที่เราเคยเล่น จะเป็นการผจญภัยสุดกล้าหาญของเอมม่านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของเขากันก่อนเลยแล้วกันครับว่าจะต้องเล่นแบบไหนนั่นเอง โดยเราสามารถเล่นได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ครับหรือว่าในสมาร์ทโฟนก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าในคลิปคลิปนี้เราจะเล่นในคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับภาพจะได้แบบชัดๆสวยๆนั่นเอง วิธีการเล่นง่ายๆครับให้บังคับซ้ายขวาครับแล้วกด spacebar เป็นการกระโดดข้ามทางด้านของสิ่งกีดขวางไปนั่นเอง โดยเอมม่าครับจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปเก็บกล่องของขวัญสีแดงปลายทางให้ได้นั่นเองครับและในคลิปคลิปนี้ผมจะบอกกล่องสีแดงหรือกล่องของขวัญลับอีกหนึ่งกล่องว่าอยู่ตรงไหนให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยฮะเริ่มต้นครับเดี๋ยวเราจะต้องผ่านทางด้านโคมไฟไปก่อนต้องระวังโคมไฟนี้ดีเพราะว่ามันจะตกมาใส่ห่วงเราและตรงนี้ข้ามไปก่อนครับ มีทางด้านของเลเซอร์อยู่ด้านบนโดดเก็บเหรียญกันก่อนแล้วหลบได้อย่างสวยงามตรงนี้เตะทางด้านของแผงไม้ไปกระโดดเข้าไปแล้วจะโดดขึ้นไปข้างบนเก็บเหรียญให้หมดครับผมมีกี่เหรียญเก็บไว้ให้หมดเลยและมีแผงไม้อีกหนึ่งอันตรงนี้ต้องระวังกระโดดเข้าไปอีกหนึ่งที่และเราก็ขึ้นไปเก็บกล่องด้านบนจากนั้นเราก็จะได้รับของรางวัลครับซึ่งของรางวัลเนี้ยเราสามารถนำไปใช้ในเกม Identity Fight จริงๆได้ด้วยวิธีการกดรับของรางวัลก็กดตรงปุ่มตรงกลางได้เลย Go to the exchange website ฮะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วครับก็จะเข้าสู่หน้าของการใส่ serial number นะก็จะมีโค้ดให้เรานำมากรอกนั่นเองก็เลือกทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้องใส่ทางด้านของ ไอ ดี ของเราลงไปครับแล้วก็กรอกโค้ดไปให้ถูกต้องนั่นเองจากนั้นก็จะได้รับของรางวัลภายในเกมแค่นี้เองง่ายๆแต่อย่างที่ผมบอกไปจะมีกล่องของรางวัลอีกหนึ่งชิ้นที่ซ่อนเอาไว้อยู่เมื่อเริ่มเกมมาครับให้เพื่อนๆเดินย้อนมาทางซ้ายครับจะมีกล่องสีแดงอยู่ตรงนี้เพื่อนๆลองมาเก็บกันดูและคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันว่าในกล่องนี้เพื่อนๆได้รับของรางวัลเป็นอะไรนั่นเองต่อจากนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูอุปสรรคต่างๆในเกมเกมนี้ครับว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆจะต้องระวังกันให้มากๆครับไม่เช่นนั้นอาจจะไปไม่ถึงเส้นชัยก็เป็นไปได้ฮะ โดยอุปสรรคแรกนั่นคือโคมไฟที่อยู่ด้านหน้าครับอันแรกต้องระวังถ้าเกิดมันตกมาใส่หัวของเราเราจะตายและต้องเริ่มเล่นเกมใหม่ตั้งแต่ต้นนั่นเองคราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอุปสรรคที่สองนั่นก็คือทางด้านของ dungeon หรือว่าท่อลับที่อยู่ด้านหน้าเพื่อนๆอย่าเผลอโดดไปเชียวนะเพราะว่าถ้าเกิดโดดลงไปเมื่อใดก็ตามเพื่อนๆจะไม่มีวันได้ขึ้นมาอีกเลยนั่นเอง เอ๊ะเพื่อนๆคิดออกหรือเปล่าว่าอุปสรรคชิ้นที่สามจะคืออะไรเราผ่านโคมไฟไปได้แล้วผ่านทางด้านของหลุมลับไปแล้วคราวนี้อุปสรรคชิ้นที่สามนั่นก็คือเรดาร์แสงสีส้มนั่นเองถ้าเกิดเราหลบไม่พ้นจะมี Smiley Face มาโจมตีเราและเราจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่าครับเมื่อเราผ่านทางด้านโคมไฟไปแล้วท่อลับก็ไปแล้วแสงสีส้มเราก็หลบได้แล้วตรงนี้มีหลุมด้านหน้าต้องระวังให้ดีถ้าเกิดตกลงไปบอกเลยว่าแตกแน่นอนเอ๊ะด้านหน้าของเรามีเหรียญสองเหรียญเก็บเหรียญให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่เราจะไปถึงปลายทางเอ้ยเอ้ยโดดไม่ขึ้นสักทีเอ้ยนี่ได้แล้วเอ๊ะตรงนี้มีแผงไม้กันอยู่ต้องระวังเยอะๆพอถ้าเกิดคุณเหยียบไปเมื่อใดก็ตามแผงไม้จะหักและทำให้เราตกลงไปอยู่ด้านล่างนั่นเองเอาละฮะและนี่คืออุปสรรคทั้งหมดที่จะทำให้เราไปไม่ถึงปลายทางและเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันครับว่าเราจะผ่านอุปสรรคชิ้นต่างๆไปได้อย่างไรครับเริ่มต้นมาเราต้องหลบทางด้านของโคมไฟก่อนจากนั้นเราเก็บเหรียญแล้วก็รอทางด้านของแสงเลเซอร์นิดนึงกระโดดกระโดดและตรงนี้มีแผงไม้กันอยู่ตรงนี้เดินได้นะแต่แผงข้างหน้าต้องระวังให้มากๆเลยครับผมตรงนี้เก็บเหรียญเรียบร้อยจริงๆแล้วเราจะโดดจากข้างบนไปก็ได้เหมือนกันนะและเมื่อข้ามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมขึ้นไปเก็บของรางวัลที่กล่องแดงด้วยนั่นเองครับเอ๊ะแต่ก็อย่าลืมนะครับผมว่าเรายังมีทางด้านของกล่องสมบัติหรือว่าของรางวัลที่ซ่อนอยู่ทางด้านซ้ายของเราอยู่ด้วยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ของรางวัลที่ไม่เหมือนกันดังนั้นใครได้ของรางวัลอะไรก็คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปหน่อยแล้วกันฮะเอาละฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นครับผมจะทิ้งลิงก์เกมนี้เอาไว้ใน description หรือว่าใต้คลิปคลิปนี้ครับสามารถไปกดลิงก์แล้วก็เข้าไปเล่นกันได้เลยได้รับของรางวัลฟรีๆในตัวเกม Identity V ด้วยจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ไม่ได้ตกเลยโอ้โหเกมเกมไม่ขี้โกงจัดแม่งโดดมันแบบมันแบบว่าให้โดดไปโดดมาไม่ได้อะ เราจะไม่หิวเหรียญแล้วกันทั้งนั้นอะ เออเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เราจะไม่หิวเหรียญเราไม่หิวเหรียญ เราจะไม่หิวเหรียญแต่มันขาดเหรียญหนึ่งอะดิ มันขาดเหรียญหนึ่งอะดิทุกคน อุ้ยเอา อ้า แม่งเอ้ยไม้แตก บ้าเอ้ย แม่ง เฮ้ย ผมจะต้องเอาทุกเหรียญดีกว่าผมจะต้องเอาทุกเหรียญ ผมจะต้องเอาทุกเหรียญ อันนี้ยืนได้อันนี้ยืนได้ ไป ไอ้เหี้ยเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไม้แม่งหักอีก แฮ่กูไม่ยอมเสียเหรียญหรอก เฮ้ยจะนะฮะ ซี่ว่ะ easy ว่ะ ไปไหนวะ ไปได้เหรอ กล้องมันบังอะดิ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ขึ้นไงวะ ไงอะ เจ้า แม่งล่วงล่วงเดี๋ยวก่อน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  เฮ้ยอะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะ easy ว่ะ easy ว่ะอ้าว gift code